โอเคไปก็ได้ครับผม โอ้ยโอ้ ตกใจหมดเลยโอ้โหนี่มันคืออะไรกันแน่โอ้ มันคืออะไรกันแน่ ผมก็ต้องตามหาหน่อย นึกว่าคนอะไรวะน่ะ โอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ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  ตัวอะไรวะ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  ตัวอะไรวะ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  ตัวอะไรวะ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  ตัวอะไรวะ มันคือตัวอะไร เฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องมาไอ้นูบนูบนูบ คืออะไรวะ สวัสดีครับ